ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค พลัส ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันพุธเป็นวันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับประเด็นสาระในส่วนของวันนี้เป็นประเด็นเรื่องของมังคุด และประเด็นสาระของมังคุดก็เป็นการเป็นประเด็นสาระความรู้ทั้งในด้านวิชาการและเทคนิคการจัดการ ประเด็นก็จะเป็นการตอบข้อสงสัยหรือตอบคำถามของพี่น้องเกษตรกรที่สอบถามว่าท่านได้ทำการใช้ปัจจัยในการดึงใบอ่อนของมังคุด ดึงไปเท่าไหร่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ดึงมาตั้งแต่เดือนสิงหา เอตนะเวลานี้พอมาถึงเดือนกันยา เออเริ่มเห็นการแตกใบอ่อน และถ้าหากว่าเราจะดึงใบอ่อน เราจะต้องใช้ปัจจัยอะไร เรายังดึงทันหรือไม่ ส่วนต้นที่แตกใบอ่อนแล้ว เราจะต้องใช้ปัจจัยชนิดไหน หรือต้องดูแลจัดการอย่างไร เพื่อที่จะให้ใบชุดนี้เนี่ยสามารถที่จะออกดอกให้ผลผลิตกับเราได้ ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ฟังหมอทุเรียนก็บอกว่าเดือนตุลาคมไม่ทำอะไร ถ้าไม่ทำอะไรแล้วมันจะออกดอกได้เหรือ ก็ในเมื่อเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ย เรายังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลย เดี๋ยวทั้งหมดในสามประเด็นนี้เรามาฟังคำตอบ ผมจะเริ่มต้นจากกรณีแรกก่อนนะครับ คือเราต้องเข้าใจว่าพฤติกรรมในการแตกใบอ่อนของมังคุดนั้นมันต้องเป็นไปตามกระบวนการกลไกตามพฤติกรรมของชนิดของพืช ย้ำว่ามังคุดเป็นพืชที่มีใบหรือมีแวกไขที่ค่อนข้างจะหนา มีระบบรากลึก เขาต้องใช้ระยะเวลาในการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตที่ยาวนานอย่างน้อย สี่ถึงหก เดือน เขาจึงจะเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโต ดังนั้นเราจึงเห็นว่าในแต่ละรอบปีเนี่ยมังคุดจะมีการแตกใบอ่อนโดยธรรมชาติแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น ครั้งไหนล่ะ ก็คือเมื่อปลายฝน ปลายฝนฝนเริ่มหมดแสงแดดยาวนาน มังคุดได้รับปัจจัยสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะแตกใบอ่อนโดยเฉพาะเดือนตุลาคม ครั้งที่สองก็จะเป็นกรณีต้นที่ไม่แตกใบอ่อนแล้วเขาไปแตกใบอ่อนเมื่อไหร่หลังจากมังคุดออกดอก ตาใบกับตาดอกเป็นตาเดียวกัน ถ้าเขาออกดอก เราควบคุมได้ถูกต้องเขาก็จะเป็นดอกปริมาณมากแล้วก็เป็นใบ แต่ถ้าเราบริหารจัดการผิดพลาดใบเขาก็จะกลายเป็นดอก ดอกก็จะกลายเป็นใบ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจในตรงนี้และสาม เมื่อถึงเดือนเมษาพฤษภาฝนเริ่มตกความสมบูรณ์เริ่มมากเขาก็จะไปแตกใบอ่อนในระยะผลกำลังเจริญเติบโตเพราะตรงนั้นอากาศเอื้ออำนวยฝน น้อยแสงแดดยาวนานความชื้นสูงเพราะเราให้น้ำให้ปุ๋ยเต็มที่เขาก็จะไปแตกอีกครั้งหนึ่งในบางส่วน นี่คือประเด็นในรอบปีที่เขาจะแตกใบอ่อนเพราะฉะนั้นเราต้องมาเข้าใจครับว่า ประเด็นแรกสิ่งที่ เราทำไมเรามีความจำเป็นอะไรที่เราจะต้องไปกระตุ้นใบอ่อนมังคุด มีเหตุผลสำคัญก็คือเราป้องกันไม่ให้มังคุดแตกใบอ่อนในเดือนตุลา เพราะถ้าหากว่ามังคุดไปแตกใบอ่อนเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกายน แล้วเราดูแลบำรุงไม่พอ ปีนั้นเขาจะไม่ออกดอก เพราะว่าเขาต้องใช้ระยะเวลาการสะสมความสมบูรณ์ถึงสี่เดือนผมยกตัวอย่างเช่นตุลาพฤศจิกาธันวามกรา แต่เสร็จแล้วปรากฏว่าปีนี้บังเอิญยกตัวอย่างเกิด มันไม่หนาวเกิดฝนตกเหมือนปีที่ผ่านมามังคุดเหล่านี้จะไม่ออกดอกเลยเพราะเขาไม่เครียดเขาสมบูรณ์จริงแต่เขาไม่เครียด เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้มังคุดเหล่านี้ แก้ เขาก็คือเราก็จะต้องไปทำให้มังคุดแตกใบอ่อนตั้งแต่เดือนสิงหาทำไม่ได้ก็เดือนกันยา นะครับ บางครั้งบางสวนกระตุ้นสิงหาไม่สำเร็จแต่กลับมาแตกในเดือนกันยายกตัวอย่างเวลานี้มังคุดที่ผ่านกระบวนการกระตุ้นเริ่มแตกใบอ่อนที่เดือนกันยายนนี้แล้ว และสิ่งที่เราต้องทำที่เป็นคำถามคือเราจะจัดการอย่างไรดีในสวนเพราะว่าในสวนของเรานั้นมีมังคุดสามสภาพไม่แตก สมบูรณ์ไม่แตกไม่สมบูรณ์ ยังไม่แตกและ กำลังแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้ผมก็จะตอบคำถามต่อเป็นคำถามต่อไปนะครับว่ากรณีที่แตกออกมาแล้วเราจะจัดการอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากกรณีสิ่งสำคัญก่อนครับว่าปัจจัยอะไรที่มีส่วนที่จะไปทำให้มังคุดเกิดการแตกใบอ่อนได้ สิ่งแรก เราก็รู้จักกันสารไทโอยูเรียไทโอยูเรียคืออะไรไทโอยูเรียนั้นจัดอยู่ในกลุ่มของสาร พี จี อาร์ หรือ สาร Plant Growth Regulator ก็คือสารกระตุ้นการเจริญเติบโตเขาไปทำหน้าที่อย่างไรเขาไปทำหน้าที่ในการทำลายการพักตัวของยอด ยอดที่พักตัวจะถูกกระตุ้นด้วยไทโอยูเรีย ใช้ประโยชน์กับอะไรอย่างมะม่วงเนี่ยเขาเอาไปกระตุ้นตาดอกอย่างลองกองก็เอาไปกระตุ้นตาดอกของลองกองอย่างมังคุดเอามาใช้ในการกระตุ้นใบ เพราะฉะนั้นในส่วนของสารกลุ่มนี้ มีส่วนของการไปทำลายการพักตัวของยอดอ้าวแล้วใช้อัตราเท่าไหร่ อัตราที่เราใช้กับมังคุดซึ่งมีงานวิจัยและเราก็ทำมาตลอดครับอัตราต่ำสุดก็คือสามร้อยห้าสิบกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร อัตราสูงสุดก็คือห้าร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วผลที่ได้จากอัตราแต่ละต่างก็คือ ทำไมเราจะต้องใช้สามร้อยห้าสิบกรัมเพราะว่าถ้าหากว่าท่านใช้อัตราห้าร้อยกรัมแล้วไปเกิดสภาวะอากาศร้อนแห้งแล้ง มันจะมีผลกระทบในด้านปฏิกิริยาความร้อน เหมือนกับภาษาของพี่น้องชาวสวนมังคุดว่าเฮ้ยกิ่งมันจะกรอบ กรณีกรอบหรือไม่กรอบเนี่ยมันอยู่ที่น้ำครับในต้น เพราะฉะนั้นอัตราขนาดนี้ย้ำว่าเป็นอัตราที่ใช้ได้แล้วก็ปลอดภัย คือสามร้อยห้าสิบกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรถึงห้าร้อยกรัม นี่คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองล่ะยูเรียครับยูเรียก็คือปุ๋ยสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนี่ยมีทั้งทางดินที่เราหว่าน นะครับจะเป็นของฟูจิเทคจะเป็นของอคนเขียวหรือจะเป็นปุ๋ยเรือใบไข่มุกไฮโดรไทย หรือจะเป็นในส่วนของปุ๋ยชาลีท่านเลือกได้ทั้งนั้นครับ ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ทางใบ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ทางใบก็จะเป็นเรื่องของการให้ไนโตรเจนบวกกับความชื้นบวกกับแสงแดดบวกกับปัจจัยคือสารสกัดจากสาหร่ายบวกพลังงานในธาตุของสังกะสีก็จะไปเพิ่มฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid ก็จะกระตุ้นให้มังคุดแตกใบอ่อนได้ อันนี้คือปัจจัยในกลุ่มที่สองส่วนปัจจัยในกลุ่มที่สามสารสกัดจากสาหร่ายหรือสารที่ไปกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาของยอดหรือกระตุ้นโดยธรรมชาติอะโทนิก นี่คือกลุ่มที่จะไปทำลายการให้เกิดการสร้างเซลล์ในส่วนของยอดเราก็จะใช้ปัจจัยในกลุ่มเหล่านี้ บางอย่างเราใช้ร่วมกันได้หรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นด้านของเทคนิค ผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่าถ้าเราจะกระตุ้นหรือจะจัดการให้มังคุดแตกใบอ่อนได้ดีเนี่ยเราอย่าคิดว่าเรามีปัจจัยที่ดี เราจะใช้ปัจจัยพ่นอย่างเดียวไม่ได้ครับ การเปิดโคนการคาดโคนการแต่งกิ่งการเติมยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ การให้ธาตุอาหารลงไปกระตุ้นอย่างเช่น ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค พัดหรือเซอร์คอน ร่วมกับยูเรีย หลังจากนั้นเราก็จะต้องลงปุ๋ยสูตรเสมอเป็นการปูฐาน หลังจากนั้นเราก็จะถึงไปกระตุ้นทางใบ ในการกระตุ้นทางใบก็จะเป็นองค์ประกอบของไนโตรเจน มีสารสกัดจากสาหร่ายมีธาตุสังกะสี อันนี้ก็คือสูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งก็คือไทโอยูเรียบวกกับน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วนและอะโทนิก ถามว่าเอ้าทำไมล่ะ ประเด็นก็คือไทโอยูเรียเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นการทำลายการพักตัวของตายอดแต่บางครั้งเนี่ยด้วยมังคุด เขาอาจจะมีความเป็นพิษ การลดความเป็นพิษก็คือน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตการใส่อะโทนิกเข้าไปก็จะไปลดความเป็นพิษของไทโอยูเรียและก็มีส่วนไปเสริมการทำลายการพักตัวของตาไปกระตุ้นให้ตานั้นสร้างเซลล์ขึ้นมานี่คือชนิดของปัจจัยที่เราจะให้ในเดือนสิงหาสิงหาให้ไม่ได้ก็ต้องมาดูเดือนกันยา ฉะนั้นประเด็นต่อมาครับ มีคำถามต่อไปว่า แล้วถ้าเราทำเดือนสิงหาและ เดือนกันยายนเนี่ย เราควรจะทำอะไรต่อ ประเด็นก็คือ ถ้ายังไม่แตก ใบอ่อนเราก็มาฟังคำตอบตรงนี้ว่าเราต้องทำอย่างไรต่อความรู้ความเข้าใจก็คือกรณีที่พี่น้องเกษตรกรนะครับได้สอบถามว่าหมอทุเรียนทำการกระตุกทำการกระตุ้นมังคุดแล้วไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการแตกใบอ่อนซึ่งผมก็อยากจะนำเรียนย้ำตรงนี้ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกตินะครับเป็นเรื่องปกติของมังคุดเลยเพราะเราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งว่ามังคุดนั้นเขาเป็นพืชที่มีระบบแวกหรือไขใบที่หนามากเหมือนกับลองกอง และเขามีตัวระบบรากที่ลึกเพราะฉะนั้นการที่เราคิดว่าเราจะไปบังคับให้เขาแตกใบอ่อน เป็นเรื่องที่ยากมากนอกจากมีองค์ประกอบสำคัญพร้อมสามส่วนคือหนึ่งสารที่เราเอาไปกระตุ้นมีการประสิทธิภาพสูงสองอายุของใบเขาได้เกินหกเดือนมาแล้วสามมีสภาวะแสงแดดที่ค่อนข้างจะยาวนานหรือมีฝนทิ้งช่วงให้เล็กน้อย นั่นคือสามองค์ประกอบ แต่เนื่องจากปีนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นชัดเจนคือฝนตกฟ้าปิดดินแฉะเพราะฉะนั้นปัจจัยตัวที่มีอำนาจก็อาจจะต้องลดประสิทธิภาพลง ดังนั้นในส่วนของหลักการที่เป็นคำถามว่าแล้วเราจะทำอย่างไรต่อคำตอบก็คือเราก็จะคงเดินหน้าในเรื่องของการ ศึกษาติดตามข้อมูลแล้วหาจังหวะครับ ผมเรียนอย่างนี้ว่ามันมีสิ่งบอกเหตุอยู่สองส่วนคือหนึ่ง สิ่งที่เราเห็นในสวนของเราเราจะเริ่มเห็นมังคุดมีการแตก แขนงแตกภายในเล็กน้อยอันนั้นคือคำตอบที่หนึ่งหรือคำตอบที่สองก็คือเราเห็นเพื่อนชาวสวนคือเวลาที่เราไปไหนเราสังเกตดูว่ามีมังคุดแตกใบอ่อนโดยธรรมชาติเราก็จะถือว่าเป็นคำตอบที่สองในส่วนของตรงนี้จะเป็นปัจจัยในด้านสิ่งแวดล้อม ถ้าเรามาดูอายุใบของเรา อายุเกินหกเดือนก็เป็นคำตอบที่สอง สิ่งที่เราจะมาเลือกในการกระตุ้นหรือการดึงใบอ่อนก็คือปัจจัยที่สาม ดังนั้นในส่วนของเดือนสิงหาคมนั้นผมยังนำเรียนอย่างนี้ว่าสารที่จะเข้าไปในเรื่องของการใช้เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือในส่วนของตัวไทโอยูเรีย ไทโอยูเรียคืออะไรไทโอยูเรียก็คือสารในกลุ่มของเขาเรียกว่าสารกระตุ้นการเจริญเติบโตเขาก็มีศัพท์ภาษาเขานะครับในเรื่องของสาร พี จี อาร์ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวนี้จึงยังมีจำความจำเป็น ในส่วนของสารตัวนี้เราใช้ในอัตราเท่าไหร่ ผมนำเรียนอย่างนี้ว่าตั้งแต่สามร้อยห้าสิบกรัมจนถึงห้าร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร ประเด็นถัดมาที่เป็นคำถามก็คือเอาพ่นไปแล้วกิ่งมันไม่กรอบเหรอ คือกรณีกิ่งกรอบนั้นเป็นเรื่องของการที่เราไปใช้ผิดอัตราใช้ผิดเวลาและเราก็ไม่ได้ กังวลถึงเรื่องผลกระทบ ดังนั้นสิ่งที่เราจะใช้ร่วมท่านอาจจะใช้ร่วมกับยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ ก็ได้แต่สิ่งที่ต้องมีคือน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วนหรืออะโทนิก บางท่านถามว่าต้องใช้ทั้งสองตัวไหมก็ควรจะใช้ทั้งสองตัวแต่ถ้าจะจะเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ให้เป็นตัวอะโทนิกเพราะเขาจะไปลดความเป็นพิษของสารไทโอยูเรีย นี่คือประเด็นที่ผมสรุปจากคำถามของพี่น้องเกษตรกรให้ท่านเข้าใจว่า สูตรนี้ยังมีผล ที่จะไป ช่วยในการกระตุ้นหรือการดึงใบอ่อนทุเรียนได้สูงสุด ส่วนสูตรที่สองก็คือสารสกัดจากสาหร่าย สาหร่ายก็เป็นอย่างยกตัวอย่างเช่นสาหร่ายอันจินินสาหร่ายอันก้า ตัวที่สองก็คือยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ ชนิดพ่น ถามว่าใช้อัตราเท่าไหร่ เท่าที่งานวิจัยของผมทำมาในพื้นที่เราใช้ถึงหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรหลายท่านก็บอกว่าอุ้ยหนึ่งกิโลเชียวเหรอ คือเท่าที่มีงานศึกษาวิจัยและก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าเป็นอัตราปกติที่ไม่ได้มีอันตรายอะไร พี่น้องเกษตรกรครับผม นำเรียนเรื่องหนึ่งว่าจริงๆแล้วในเมืองในเอกสารทางวิชาการส่วนใหญ่ปุ๋ยที่เราใช้ทางใบเนี่ยเขาใช้กันร้อยกรัมทั้งนั้นนะครับมีบ้านเราเท่านั้นเองลดอัตรามาเหลือสาม สามสิบกรัมหรือห้าสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร เพราะนั้นอัตราหนึ่งร้อยกรัมต่อน้ำ ยี่สิบลิตรคือหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร ถ้าสังกะสีก็มีเหตุจำเป็นเพราะสารตัวนี้เมื่อมารวมกันก็จะไปเป็นส่วนในการกระตุ้นในการที่จะให้มังคุดแตกใบอ่อนได้ทีนี้ประเด็นมีอีกท่านหนึ่งครับถามว่าแล้วอย่างกรณีไทโอยูเรียบวกสูตรนี้ล่ะก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันประสิทธิภาพก็จะสูงขึ้นมาอีกแต่มันเป็นเรื่องของการเปลืองต้นทุนนะครับเราจึง ไม่ค่อยได้แนะนำแต่มีพี่น้องเกษตรกรได้ใช้กันอยู่แล้วนี่คือประเด็นคำตอบที่เป็นตั้งแต่ช่วงต้นรายการ แต่ถ้าเราจะหันมาดูในเรื่องของ กระบวนการจัดการอย่างถูกต้องประหยัด เป็นไปตาม แนวทางที่เป็นวิชาการและก็เทคนิคการจัดการคือเราไม่ต้องการไปกระตุ้นหนักอะไรมากมายถึงขนาดนั้นเราก็มาดูแนวทางปฏิบัติดังรายละเอียดต่อไปนี้ เป็นเดือนที่เราจะต้องมีการบริหารจัดการการบริหารจัดการในส่วนของมังคุดนั้น มันต้องตั้งอยู่บนเหตุผลและก็วัตถุประสงค์มีเป้าหมายที่ชัดเจน คือก่อนอื่นนั้น เราต้องเข้าใจนะครับว่าขณะนี้เรามีต้นมังคุดอยู่สามสภาพภายในสวนของเราเป็นต้นสมบูรณ์ใบหนาแน่นมีความสมบูรณ์ดีปีที่ผ่านมาจะให้ผลผลิตบ้างไม่ให้บ้างหรือเล็กน้อยก็ตาม อันนี้คือกลุ่มต้นที่หนึ่งต้นที่สองครับเป็นต้นที่เพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จ เป็นต้นที่ให้ผลผลิตมากสภาพใบก็ยังคงไม่สดใสและต้นที่สามคือต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นัก ฉะนั้นในกระบวนการจัดการพวกนี้เนี่ยถ้าจะถามว่าการลงปัจจัยต่างๆเมื่อลงไปแล้วเนี่ยผลของการที่เราจะใช้ปัจจัยให้มีประสิทธิภาพมันจะได้เหมือนกันไหมคำตอบคือไม่เหมือนครับ ต้นที่สมบูรณ์ก็จะอาจแตกใบอ่อนได้ดีกว่าหรือบางครั้งต้นที่สมบูรณ์มากอาจจะไม่ได้รับ หรือไม่ไม่ได้แสดงอาการอะไรก็ได้ ถ้าหากว่าสถานะอากาศไม่เอื้อแต่ต้นที่สมบูรณ์น้อยก็อาจจะไม่แตกตามใจที่เราต้องการเพราะนั้นมันจึงเป็นเหตุผลที่ผมอธิบายมาตั้งแต่ช่วงแรกว่าถ้าหากว่าเราทำมาแล้วเดือนสิงหาไม่ประสบความสำเร็จเราก็ต้องทำต่อ ในเดือนกันยา ทีนี้ในการที่เราจะไปกระตุกหรือไปกระตุ้นนั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่า สามองค์ประกอบที่ได้อธิบายมาดังนั้นในสวนของเราเวลาที่เราปฏิบัติเราก็จะปฏิบัติภาพรวมคือทุกต้นทำเหมือนกันหมดเริ่มตั้งแต่การจัดการทางระบบทางดิน ภายในโคนต้นและก็ขึ้นสู่การพ่นปัจจัยทางใบอย่างเป็นระบบขั้นตอนของกระบวนการจัดการตรงนี้ก็คือใส่ปุ๋ย สูตรเสมอเปิดโคนคาดโคนออกใส่ปุ๋ยไว้ ยี่สิบวัน ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอซึ่งเราได้อธิบายให้ปฏิบัติมาตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาแล้ว หลังจากนั้นพอใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเปิดโคนใส่ปุ๋ยเสร็จทิ้งไว้สิบห้าวัน เราก็จะมาทำการ ดำเนินการในช่วงระหว่างที่รอนี้เราก็จะมีกระบวนการตัดแต่งกิ่ง การตัดแต่งกิ่งนั้นก็เป็นเรื่องที่ได้อธิบายมาแล้วนะครับว่ากิ่งที่ยืดยาวกิ่งที่มีใบหนาแน่นกิ่งที่โค้งกิ่งที่เดาะหรือกิ่งที่ยอดมันพุ่งออกมาเกินกว่ากิ่งอื่นเราก็ทำการ ตัดแต่งเพื่อไม่ให้มันเกิดการถ่วงน้ำหนัก กิ่งที่อยู่ด้านล่างก็ตัดขึ้นไปเพื่อให้เขาตัดปลายเพื่อให้เขาดีดตัวขึ้นไปและไปรองรับกิ่งด้านบนเพื่อไม่ให้กิ่งด้านบนนั้นโค้งเดาะลงมาด้านล่าง แขนงภายในกระโดงเราก็ทำการตัดแต่งภายในเสร็จแล้วหลังจากนั้น เราก็ต้องเข้าใจว่าการตัดแต่งเป็นเรื่องของการกระตุ้นใบอ่อน การเปิดโคนการคาดโคนก็เป็นเรื่องของการชักนำให้แตกใบอ่อนเพราะนั้นเราจัดปฏิบัติในช่วงนี้ เสร็จแล้วพอหลังจากปฏิบัติเสร็จ ในต้นเดือนสิงหาคมเราก็จะทำการหว่านด้วยยูเรีย ปุ๋ยยูเรียก็คือปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ จะเป็นในส่วนของปุ๋ยยาล่าหรือจะเป็นปุ๋ยคนเขียวก็แล้วแต่ ปุ๋ยต่างๆได้ทั้งนั้นครับ เมื่อหว่านยูเรียลงไปแล้ว เจ็ด วัน โดยประมาณ เราก็จะทำการพ่นชักนำให้แตกใบอ่อนด้วยไทโอยูเรีย ไทโอยูเรียนั้นเป็นสารที่เอามาใช้ร่วมกับ น้ำตาลทางด่วนเพื่อลดความเป็นพิษ หรือจะใช้คู่กับอะโทนิก คู่กับน้ำตาลทางด่วน คู่กับนูลิส เพื่อที่จะให้ตัวไทโอยูเรียนั้นไปกระตุ้นหรือไปชักนำให้เกิดการแตกใบอ่อนของมังคุด โดยพ่นสองครั้งห่างกันสิบวัน พ่นสองครั้งห่างกันสิบวัน การพ่นนั้นเราก็จะทำการพ่นทั้งภายในภายนอก ส่วนของกรณีการพ่นไปแล้วครั้งที่หนึ่ง หลังจากนั้นเราสำรวจสิบวัน ถ้าต้นใดก็ตามที่แตกใบอ่อนเราก็จะไม่พ่นซ้ำ หรือถ้าแตกไม่ดีเราก็พ่นซ้ำได้ ดำเนินการพ่นแค่สองครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นในขั้นตอนตรงนี้แหละครับ จึงบางสวนอาจจะเริ่มปฏิบัติแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะดำเนินการในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ แต่นี่ปริมาณของไทโอยูเรียเราจะใช้ ในอัตราเท่าไหร่ คือแยกแยะประเด็นตรงนี้ออกมาว่า ถ้าเรามีสภาวะสวนที่โปร่งโล่ง เป็นมังคุดสาว เป็นมังคุดรุ่นใหม่ มีลักษณะสวนที่โปร่งโล่งแสงแดดสาดส่องดี เราก็ใช้ไทโอยูเรียแค่ สามร้อยห้าสิบ กรัม ต่อน้ำสองร้อยลิตร ไม่เกิน สี่ร้อย กรัม แต่ถ้าในกรณีที่เราเป็นมังคุดที่มีฝนตกฟ้าค่อนข้างจะครึ้ม ความชื้นค่อนข้างจะสูง ลักษณะสวนเองอาจจะไม่โปร่งจริง เราก็จะเพิ่มอัตราขึ้นมาเป็น ห้าสิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ใช้คู่กับในส่วนของน้ำตาลทางด่วนหรือคู่กับอะโทนิก อะโทนิกก็ใช้ที่อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร และน้ำตาลทางด่วน เพื่อที่จะไปลดความเป็นพิษของ ตัวไทโอยูเรีย แล้วก็มีส่วนไปกระตุ้นด้วย อันนี้เป็นงานวิจัยชิ้นล่าสุดที่เราได้ทำมา การพ่นพ่นสองครั้งย้ำนะครับ ห่างกัน สิบ วัน กรณีนี้หลังจากที่เราดำเนินการเสร็จ ก็จะไปถึงประมาณต้นเดือนกันยายน ถ้าหากว่าผลของการชักนำให้แตกใบอ่อนในเดือนกันยายน เดือนตุลาสิงหาคมนี้ไม่ประสบความสำเร็จ ผมย้ำนะครับ ถ้าต้นใดก็ตาม หรือในส่วนไม่ประสบความสำเร็จก็คือไม่แตกใบอ่อน เราจะไม่ดำเนินการอะไรอีกต่อไปในเดือนกันยาและเดือนตุลาคม เราจะหยุดกระบวนการ ทั้งหมดที่เราจะดำเนินการให้ก็คือการให้ปุ๋ยเพื่อเพิ่มความสมบูรณ์เท่านั้น จะไม่มีการชักนำต่อไปอีกแล้ว ทั้งในเดือนกันยาและเดือนตุลาคม เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะดูว่าสถานะของต้นมังคุดเหล่านั้นเนี่ยเขามีโอกาส ที่จะแตกใบอ่อนโดยธรรมชาติ ในเดือนกันยายนหรือเดือนตุลาคม แต่ถ้าเกิดวิกฤตการณ์พลิกผัน หมายความว่าในเดือนพฤศจิกาเนี่ย อาจจะมีลมหนาวมา อาจจะนะครับ จากการพยากรณ์หรือการคาดหมาย ก็เท่ากับว่าโอกาสของต้นมังคุดเหล่านี้มีโอกาสที่จะออกดอกในเดือนธันวาคมต้น หรือเดือนพฤศจิกาปลายก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงจะไม่ให้ไปดำเนินการต่อในต้นเหล่านี้ สำหรับต้นที่ดำเนินการชักนำไปแล้วแล้วเขาไม่แตก ดังนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมเนี่ยจึงเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะอึดอัด อาจจะทำให้เรานั้นมีความรู้สึกว่ามันอึดอัดมาก กลัวแตกใบอ่อน คือถ้าเขาจะแตกก็ขอให้เขาแตกออกมานะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะไปกังวล แต่เราเหมือนกับ ใช้โอกาส วัดดวงกันระหว่างแตกกับไม่แตก ถ้าแตกออกมา เราก็จะเร่ง ในกระบวนการจัดการใช้เวลา หกสิบ วัน เขาก็ออกดอกได้ แต่ถ้าเขาไม่แตกเราก็มีโอกาสได้ดอกรุ่นแรก เพราะฉะนั้นในกระบวนการต้นที่มีความสมบูรณ์นะครับ ไม่ได้ให้ผลผลิต เราก็จะดำเนินการหรือให้ผลผลิตน้อยมาก เราก็จะดำเนินการในลักษณะแบบนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่ง ทีนี้มากลุ่มที่สองครับ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ให้ผลผลิต อาจจะดกบ้างไม่ดกบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับปานกลาง กระบวนการจัดการเหมือนกับกลุ่มแรกทุกประการ ในเรื่องของการใส่ปุ๋ยคาดโคนแต่งกิ่งหว่านยูเรียพ่นปัจจัยชักนำให้แตกใบอ่อน เราก็ปฏิบัติเหมือนกันทุกประการนะครับ กับกรณีแรก เพียงแต่ต่างกันตรงนี้ว่า ถ้าหากว่าเราพ่นไปครั้งที่หนึ่ง แล้วเราประสบความสำเร็จในบางต้น เราก็จะทำการบำรุงต่อไป แต่ถ้ามีบางต้นที่ยังไม่แตกใบอ่อน หมายความว่าเราพ่นครบสองครั้งแล้ว ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมันก็จะไปอยู่ในราวประมาณปลายสิงหา ถ้าเราไปดำเนินการตรงนั้นเราก็จะทำการกำหนดต้นเลยครับว่าต้นเหล่านี้เป็นต้นที่เราเคยชักนำมาแล้ว เราก็ทำเครื่องหมายไว้ แล้วเราก็เว้นวรรคเขาไป ยี่สิบ วัน หมายความว่าพักต้นตรงนี้ ยี่สิบ วัน จาก ยี่สิบ วันตรงนี้เราอาจจะใส่ปุ๋ยทางดินอีกหนึ่งครั้ง แล้วพอครบ ยี่สิบ วันเราก็จะไปทำการปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งในเดือนกันยายน ในช่วงต้นกันยานั้นเราก็จะเปลี่ยนสูตรมาเป็นการใช้ยูเรีย สารสกัดจากสาหร่ายร่วมกับธาตุสังกะสี มียูเรียเป็นตัวนำในอัตราเข้มข้นก็คือประมาณหนึ่งกิโล ซึ่งในช่วงจังหวะตรงนั้นท่านอาจจะใช้ร่วมกับปุ๋ยสูตรเสมออีก ครึ่งกิโลก็ได้นะครับ ไม่ได้เป็นประเด็น แต่เราก็จะใช้ระบบตรงนี้ไปชักนำในเดือนกันยายนอีกสองครั้ง ห่างกันก็อยู่ที่ประมาณสิบวันโดยประมาณเหมือนกัน สำหรับในกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่มีให้ผลผลิตเราก็จะไปกระตุ้นอีกสองครั้งในเดือนกันยายน และ เขาก็จะแตกใบอ่อนออกมา ถ้าเขาไม่แตกมันก็จะแยกออกเป็นสองกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งแตกเราก็บำรุงต่อไปสำหรับกลุ่มที่ไม่แตกใบอ่อน ครับกลุ่มที่ไม่แตกใบอ่อน เรา ต้องปล่อยให้เขา พัฒนาต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง แล้วเขาก็มีโอกาสที่จะไปแตกใบอ่อนอยู่ในเดือนตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกายน หมายความว่าเดือนกันยาเนี่ยกระตุ้นอีกสองครั้งรวมแล้วกับครั้งแรกก็เป็นสี่ครั้งยังไม่แตกเราก็ปล่อยเดือนตุลา ปล่อยเดือนตุลาเสร็จถ้าตุลายังไม่แตก เดือนพฤศจิกายนเพราะนั้นในเดือนตุลาคมท่านจะเห็นว่าทุกต้นเนี่ย เราจะไม่ทำอะไร นะครับเราจะไม่ทำอะไรเลย ในเดือนตุลาคมอีกเสร็จแล้วต้นเหล่านี้เนี่ยมันก็จะข้ามไป ถ้าหากว่าเขาแตกในเดือนตุลาเราก็จะมีขั้นตอน อีกหนึ่งขั้นตอน สำหรับเร่งใบให้แก่เร็วเร่งความสมบูรณ์แต่ถ้าเขาไม่แตก มาถึงต้นเดือนพฤศจิกายนแล้วครับพอมาถึงต้นเดือนพฤศจิกายนก็จะเป็นขั้นตอนต่อมา สำหรับกระบวนการ พยุงไว้ ถ้าเป็นภาษาอย่างพี่น้องชาวสวนเขาเรียกว่าคุมใบ แต่ผมต้องอธิบายว่าเราไม่สามารถคุมใบอ่อนของมังคุดได้ คุมไม่ได้หรอกครับถ้าเขาจะแตกยังไงก็ไม่มีทางที่เราจะไปคุมได้แต่ ส่วนหนึ่งเราต้องมีความเข้าใจว่าพฤติกรรมของมังคุดเนี่ยตาใบกับตาดอกเขาเป็นตาเดียวกัน อยู่ที่องค์ประกอบความสมบูรณ์กับสภาวะแวดล้อม ถ้าเป็นความเครียดเขาจะเป็นตาดอกถ้าเป็นความสุขสบายเขาจะเป็นตาใบ เพราะฉะนั้นตาที่มันซ่อนอยู่ในระหว่างกาบใบเนี่ยในส่วนของยอดเนี่ย มันจะค่อยๆพัฒนา ถ้าเขาเป็นใบเขาจะพุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว ถ้าเขาเป็นดอกเขาจะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆดังนั้นสิ่งที่ผมเองกำลังจะให้ท่านนำไปปฏิบัติก็คือในเดือนพฤศจิกายนถ้าต้นใดก็ตามที่เขาไม่แตกใบอ่อน เดือนพฤศจิกายนนั้นเราก็จะเริ่มเข้าสู่ระบบของการเปลี่ยนตาใบให้เป็นตาดอกนั่นเป็นประเด็นด้านของการส่งเสริมการออกดอกแต่ยังมีอีก ประเด็นหนึ่งครับกรณีที่เป็นคำถามของพี่น้องเกษตรกรว่าณเวลานี้เนี่ย ท่านกระตุ้นมังคุดให้แตกใบอ่อนมาตั้งแต่เดือนสิงหาไม่แตกมาแตกที่เดือนกันยาอะไรเวลานี้แตกกันยาเนี่ยมันก็จะมีทั้งที่แตกและไม่แตก เราจะจัดการอย่างไรต้องดูแลบำรุงทั้งสวนหรือว่าแยกเป็นรายต้นหรือแยกการจัดการมาฟังสาระกันติดตามต่อในวันพรุ่งนี้เพราะว่าต้องเข้าใจครับว่าในด้านของมังคุดเนี่ยเราไม่สามารถไปบังคับเขาได้แต่เราสามารถที่จะส่งเสริมหรือสนับสนุนได้ ดังนั้นผมก็เลยต้องแยกประเด็นการจัดการออกมาอย่างนี้โดยละเอียด ซึ่งวันนี้เนี่ยเวลาของเราไม่พอนะครับ ก็เลยขอนำเรียนเลยว่าพรุ่งนี้ติดตามเรื่องของมังคุดกันต่ออีกวันหนึ่ง อาจจะไปแทรกเวลาของพืชอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นสาระความรู้ที่ต่อเนื่อง และการจัดการเหล่านี้ นำเรียนย้ำว่าถ้าท่านสามารถเข้าใจพฤติกรรมของมังคุดได้ ท่านประสบความสำเร็จโดยที่มังคุดจะมีความสมบูรณ์ และเราก็ลงทุนหรือใช้ปัจจัยอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง วันนี้เวลาหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ